ครับสวัสดีครับ ของมาถึงแล้วครับ สั่งหลอกไป4ตัว ติดใจรอบที่แล้วเนาะ มันลื่นมันงามดี ทั้งลื่นทั้งงามนะครับ ส่งกับไว้พร้อมก็ได้ติดใจ ของมาถึงแล้วครับ เราต้อง ขอเวลาเช็คก่อนแป๊บ นี่นะครับเนาะ เอาคือขาด อันนี้ครับ สั่งมาทั้งหมด4ตัวครับ 1ตัวนะครับ ตัวหนึ่งเก็บไปก่อน ขอจกอีกก่อนเช็คก่อน ตัวที่2ครับ ตัวที่1ตัวที่2เนาะอ้าว วางก่อนข้างนอก กล่องเอาที่จับไปเลยเด้อ ตูดมาให้ อันนี้ก็ตัวที่3ครับ นี่ตัวที่3อ่ะตัวที่3โอเคออกมาแล้วตัวที่4ครับ มันมีดอกมันจบ ทีนี้เราจะมาเช็คกันว่า ตามตัวละตัวที่4กล่องเปล่า เหมือนเดิม นี่ครับ ชื่อยี่ห้อ ถ้าเขาทั้งออก เบาๆครับผมมุนเบาๆ เนี่ยไม่ได้ล็อกครับไม่ได้ล็อก ตัวนี้ไม่ได้ล็อกมันก็ได้เป็นสิ นี่ครับตัวที่1ผ่านครับผ่าน กล่องแรกผ่าน กล่องแรกผ่านไปแล้ว กล่องที่2ผมสั่งมา4ตัวเนาะกล่องละตัว มาแล้วกล่องที่2บริล็อกแล้วครับผมพอท่านล็อก เช็คภายนอกก่อน หมุนปล่อยไว้เลยครับเพราะว่าบ่ได้ล็อก หมุนปล่อยบ่ได้เพราะว่าบ่ได้ล็อก โอเคครับ เบอร์ 6,000ครับผมสั่งมาเบอร์ 6,000 ปลาน้อยปลาใหญ่ได้กินเบิด แต่หาสั่งเบอร์น้อยมาปั๊บนี่ ได้กินแต่ปลาน้อยครับ รุ่นใหญ่ก็ต้องเล่นในจักหน่อยเมื่อยนะครับเนาะผมก็สั่งเบอร์ 6,000 มา แต่หน้าเด้อหน้า เพิ่นก็อาจจะมีลูกเล่นของเพิ่นอยู่ดอกน้อยก็ได้ โอเคครับตัวที่สองผ่านไป ที่สอง ที่สาม เอานี่ครับเพิ่นแถมพร้อมครับ เอ็นหนึ่งม้วน แถมมาแล้วครับ4ตัวสั่ง4ตัวนะครับเนอะ แถมเอ็นหนึ่งม้วน โอเค นะ สีเดียวกันเลยวันนี้ ยังงาม งามอยู่พี่น้องเอ้ยงามงามทุกคนงามบอกเลยว่างาม บ่ได้ล็อกขาครับบ่ได้ล็อกขา ขอเบิ่งตำหนิเลยเด้อขอดูตำหนิด้วยแต่ละหลังแต่ละคันแต่ละตัว
ก่อนจะสรุปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย อันนี้หลายเหตุผลเลยฮะทั้งมาเร็วด้วย แล้วก็ประมาทด้วยครับ
ขอเช็คตำหนิก่อน โอเค ตัวนี้ผ่านครับเช็คตำหนิและตัวนี้ผ่าน ตัวที่สาม ตำหนิผ่านครับไม่มี อันนี้ตัวที่สี่ เพื่อแถมเอ็นให้อีกแล้วหนึ่งม้วนนะครับเนาะ คือแบบว่าตอนนี้ยุบโปรโมชั่นนะครับ สั่งสอง แถมอีกหนึ่งม้วน นะครับตอนนี้ผมสั่งมาสี่เพิ่นก็แถมให้ สองม้วนนะครับผมสั่งมาสี่โต เพิ่นแถมให้ สองม้วนนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปตัวนี้ อ่ะแถมไป เพิ่นแถมให้เอ็น เป็นเอ็นล่องหนนะครับด้วยสีเขียว โอเค ตัวนี้เขาบ่ทันเช็คตัวนี้ เฮ้ยบ่แม่นตัวนี้เช็คแล้วเดี๋ยวเก็บ ตัวนี้ยังอยู่ในถุง ขอเช็คก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง
ได้ยังเก่งไม่หายยังยิ้มได้แถมให้ร้ายคนตายให้ร้ายคนตายว่าด่าบุพการีอะไร
โอเค
รักครอบครัว
ลื่นอยู่
ฆ่าตาย
บนล็อก ขาหลุดเพราะว่าบ่ได้ล็อกครับ
ตำรวจภูธรสังคาก็คืออำเภอสังคาจังหวัดชัยนาทจับตัวได้หลังจากที่แฟรงค์
นั่น ตัวล็อกอยู่ใน
ไปฆ่าแฟนสาวตายแฟนสาวเนี่ยอายุ 18 ปีน้องโฟกัสตายคาที่ตอนแรกคิดว่า
คนตกปลาเขารู้เนาะครับเนาะตัวนี้
น้องโฟกัสนึกว่าโดนไม้
มันต้องล็อก
ที่ไหนได้มือล้วนๆรีนะซ้อมเหรอฆ่าตายคามือโอ้โห
ล็อก
ความโหดร้ายของหนุ่มวัย 18-19 ปี
ลื่นครับแต่ว่าเบอร์ 6,000 มันอาจจะ
เหตุการณ์นี้ หลังจาก
มีน้ำหนักแหน่จักหน่อยเพราะว่าของใหญ่นะครับเนาะ
ชวนไปกินหมูกระทะแล้วก็มีเรื่องปะทะคารมกัน
โอเค
ประหลาดทางโฟกัสเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำอะไรแต่แฟรงค์ไม่เชื่อใจ
เสียงใช้ได้ กิ้งกลาง นอนหลับอยู่ก็ตื่น
แล้วก็เลยชี้กล้องวงจรปิด
ผมขอเช็ค
ขี่ผ่านมา
รายละเอียดแป๊บ
นะครับแล้วหลังจากฆ่าปรากฏว่าทิ้งศพดื้อๆเลยทิ้งศพดื้อๆริมป่าหญ้าจริงๆคือทุ่งนาเหตุการณ์นี้หลังจากตายตำรวจขยายผลไปจับตัวแฟรงค์ได้แฟรงค์เนี่ยไม่ธรรมดานอกจากอายุเนี่ยก็ก้ำกึ่งความเป็นเยาวชนแถมเขายังเป็น คนดังในพื้นที่พ่อเป็นนักการเมือง ท้องถิ่นเป็นระดับ
โอเคครับ
มาก่อนด้วย
ผ่านครับ
จะไม่เป็นสจแล้วแต่
กับ สั่งจากเพจนี้ผ่านครับร้านนี้ ร้าน
ที่ตำรวจภูธร
ธนกร
จะกล้าเหรอ
ฟิชชิ่ง
กล้าไหม
นะครับผ่าน นะครับ
ผู้กำกับเนี่ยต้อง
ที่ผมเล่นเบ็ดมา
ว่าต่อให้
ผ่านครับผ่าน
ต่อให้รอบนี้มีพ่อเป็นนักการเมืองก็เอาเรื่องได้
สีปักตะกร้าให้กับปักบ่ได้ปักบ่เป็น นะครับ โอเคครับผม ถือว่าผ่าน1ตัว เช็คไปแล้วเช็คแล้วตัวที่สอง ตัวที่สองเช็คแล้วครับเช็คแล้วผ่าน อันนี้ตัวที่สาม อันนี้เช็คแล้วเนาะ ผ่านครับแดงล้วน งามอยู่ครับงามอยู่สวยตัวที่สี่ครับผม ผ่านครับผมอ่ะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ฝากติดตามแล้วก็ฝาก
ไปทุ่งนา
ถ้าอยาก ได้ตัวนี้เนาะเบอร์ 6,000 มีหลายเบอร์อยู่ครับ
พบว่าเป็นพยายาม
หลายเบอร์อยู่ แต่เบอร์น้อยหอเบอร์ใหญ่สุดอะเบอร์ใหญ่สุดเลย 6,000 นะครับใหญ่สุด 6,000 แม่นบ่หือ ครับ ได้การ เดี๋ยวจะไป ตอนดึงปลานะครับเนาะ ตอนดึงปลาใหญ่ ก็บ่รู้ว่าปลาใหญ่ส่ำใดเนาะ 4 โล 5 โล 6 โลขึ้น อาจจะมีครับ 6 โลขึ้น ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับเนาะ รอลุ้นกันครับ จะให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง ไปเลยครับ